อันนี้เป็นอีกหนึ่ง เทคนิคเป็นทิปเล็กๆเวลา เราจะจ่ายยาคนไข้แล้วก็ต้องมาหาวิธีใช้ อันนี้ก็วิธีทำยังไงให้เราสามารถที่จะ ค้นหาวิธีใช้โดยที่ไม่ต้องมาเลื่อนไปมาเห็นตรงนี้ช่องนี้ไหม วิธีใช้แบบย่อเนี่ย เช่น 1 PRN กดปุ๊บ แต่ว่าถ้าจะเอา ดู 2 1.5 นี่ที่แมปไว้ 1.5 อันนี้ก็1ครึ่ง 2 PT ก็คือหลังอาหาร1เม็ด1เม็ดครึ่ง 2 ครั้งหลังอาหาร ก็จะรวดเร็วในการหาไม่ต้องมานั่งกรอหา ทีละ ก็วิธีการมาอย่างเงี้ยนะครับก็ไปที่ คลังยา แล้วก็ไปที่ การจัดการวิธีการใช้ยานะ ก็พอมาหน้านี้ก็กดนี่มันจะเห็น ในช่องนี้วิธีใช้แบบย่อเช่น เราจะเลือกเอา1ครั้งหลังอาหารเช้า เอา1เม็ด1เม็ดก่อน1เม็ด CR 1เม็ดที่ผมทำไปแล้ว1เม็ด เช้าเย็นสมมติว่าตัวนี้ที่เราจะทำให้มันค้นหาง่ายก็1คูณ2หลังอาหาร P ตัวนี้เป็นยา เม็ด P ก็คือ pass เป็นไม่ใช่ pass แล้วก็ T ก็ tablet กดบันทึก ปุ๊บ อันนี้ก็มาดูหน้านี้ได้เลยครับว่ามันหา1คูณ2 ไปที่ ใช่ไหม ต้องปิดก่อนนั่น เดี๋ยวมันก็จะหาเจอตรงนี้นะครับ ก็เป็นทิปเล็กๆเวลาจะสะดวกต่อการค้นหาวิธีการใช้ยานะ